สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่ในจังหวัดนราธิวาสกันแล้วนะคะ ซึ่งจังหวัดนราธิวาสเนี่ยมีประเพณีวัฒนธรรมหลายอย่างเลยนะคะ เช่น การแต่งกาย อาหารการกิน หรือว่าวิถีชีวิตนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราเลือกเป็นประเภทอาหารการกินนะคะ ซึ่งเป็นขนมหวานนั่นเอง ขนมหวานก็คือขนมอาเกาะเป็นขนมของดีของจังหวัดนราธิวาสหรือของเมืองยะกังนะคะค่ะประวัติความเป็นมาของขนมอาเกาะนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยคำว่าอาเกาะอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าอาแกะหรืออากะ ซึ่งแปลว่ายกขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะหมายถึง การกรรมวิธีการผลิตของขนมอาเกาะซึ่งต้องยกไฟวนลงมาทุกครั้งเมื่อขนมสุกแล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งขนมอาเกาะเนี่ยนะคะก็เป็นขนมที่นิยมของ ชาวไทยมุสลิมในภาคใต้นะคะ ส่วนผสมของขนมอาเกาะก็จะมีแป้งไข่ น้ำตาลแล้วก็กะทิค่ะ
ครับ ซึ่งขนมอาเกาะเนี่ยนิยมการรับประทานในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่า เดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมนั่นเองครับ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงเชิญไปรับชมกันเลยค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
Gandum แป้งสาลี่ Misai น้ำตาลแวง กะทิ ไข่เป็ด
แล้วทำไมถึงต้องเลือกใช้ไข่เป็ดครับ
Kalau buat telur itik, telur ayam pun buat juga. Telur itik pun buat. Tapi harga tak serupa. Telur itik, telur ayam murah sikit.
เมื่อสุกแล้วนะครับก็จะมีสีน้ำตาลออกเหลืองนะครับ น่ารับประทานครับ ขนมอาเกาะนิยมรับประทานในช่วงเดือนไหนครับ
Kalau poso buat banyak. Kalau tak poso buat sikit je COVID eh. Mak kita buat sikit-sikit lah lah ni.
ครับ
Hak tu hak laku nah dia poso.
โควิดนี้ มีผลกระทบอย่างไรบ้าง
COVID ni buat gitu, buat sikit-sikit lah COVID ni. Buat atik dak atik. Kita buat sok mozak. Kalau tepung banyak tak buat. Tepung habis tu buat lah. Kalau ni tak tahu buat banyak, buat sikit-sikit tu boleh buat hari-hari.
แล้วขายลูกละกี่บาทครับ
5 บาท
มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
Ada gak orang besar. Orang besar-besar orang kata.
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้บนวิดีโอนะครับ
เราได้ชมได้ทราบกันแล้วว่าประวัติความเป็นมาของขนมอาเกาะและวิธีการทำของขนมอาเกาะเนี่ยจะเห็นได้ว่า ขนมอาเกาะเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานมาก และได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษสู่รุ่นต่อรุ่น และเรายังได้รู้เกี่ยวกับวิธีการทำของขนมอาเกาะอีกด้วย ในการนี้เนี่ยพวกเราต้องขอขอบคุณคุณเวยะที่ได้สืบทอดความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำของขนมอาเกาะ และได้สละเวลาเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มาศึกษาเผยแพร่ความรู้เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้สืบทอด สู่รุ่นต่อรุ่นอีกด้วยครับ
และพวกเราก็ต้องฝากขนมอาเกาะของหมู่บ้านยะกังด้วยนะครับ เชื่อว่าถ้าทุกคนได้มารับประทานนะครับ ต้องติดใจแล้วก็กลับมาอุดหนุนอีกครั้งแน่นอนครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ